ที่ไตเติ้ลหนังนะครับจะเขียนขอบคุณหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช ที่อนุญาตให้ใช้บ้านในซอยสวนพลูนะครับและใช้แล้วก็เจ้าสามสีเข้ามาร่วมแสดงหนังเรื่อง พ่อปลาไหล ซึ่งเป็นการสร้างครั้งที่สองนะครับ ครั้งแรกนี่เป็นหนัง 16 มม.ภาคสดๆ พระเอก ก็คือสมบัติเมธานีนางเอกเป็นเพชรราชวราช แต่ว่ารุ่นนี้นะครับรุ่นปี 2524 พระเอกเป็นคนเดิมครับก็คือคุณสมบัติเมธานีที่ยืนอยู่ข้างล่างนั่นแหละครับ ส่วนนางเอกจะเปลี่ยนเป็นคุณเนาวรัตน์ยุคตนันท์ แล้วก็หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชสมัยก่อนเขาเป็น ปราชญ์ของแผ่นดินนะครับแล้วก็ มีบ้านที่ซอยสวนพลูบ้านหลังนี้แหละครับ ก็อนุญาตให้หนังหลายๆเรื่องนั้นเข้าไปใช้สถานที่ถ่ายทำ แต่ว่าเรื่องนี้นี่อนุญาต ให้ทั้งบ้านเลยนะครับ ทุกแง่ทุกมุมในบ้านนี้ใช้หมด บางเรื่องนี้ได้ยืนแค่หน้าบ้านนิดๆหน่อยๆนะครับ หนังเรื่องนี้คุณเชิดทรงศรีสร้างเป็นรุ่นที่สอง ออกฉายปี 2524 นะครับโดยฉายเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2524 ที่โรงหนังสเตลล่า แล้วก็โรงหนัง ศาลาเฉลิมกรุง ปาสออาสนะจินดานะครับยืนกับคุณเมตตารุ่งรัตน์เมื่อสักครู่ นี่ครับ แต่งตัวออกจากบ้าน เขาบอกว่าอนุญาตให้บ้าน ซอยสวนพลูเป็นบ้านพ่อปลาไหล <laughs> ว่าอย่างนั้น ดู ปาสอ นานๆนะครับจะเห็น มีโอกาสได้เห็นบ้านของคนดัง นะครับ คนสมัยนี้อาจจะ จำ หม่อมคึกฤทธิ์ไม่ได้นะครับสมัยก่อนคอลัมน์สวยสวนพลู เป็นนักดูหนังนักวิจารณ์หนังนะครับ บางเรื่องที่ เชิญท่านไปดูนี่ ท่านเขียนวิจารณ์นี่ คนจะเชื่อนะครับ คนสมัยก่อนนี่ รับฟังแนวความคิดเห็นของผู้หลักผู้ใหญ่นี่คุณเมตตารุ่งรัตน์ ตอนที่ คุณสุรศรีพัฒน์ธรรมเชิญไปดูครูบ้านนอก ก็มาเขียนคอลัมน์วิจารณ์ว่าเป็น หนังดีที่น่าดูอะไรความจริงเปิดเผยอะไรอย่างนี้นะครับคนก็ดูนะครับ นี่ถ้าเป็นสมัยนี้ มีคนมาแนะนำหนังว่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ดีนี่บางทีถูกด่ากลับก็มีนะครับ เจ้าหมาตัวนี้เจ้าสามสีนะครับเห็นไหมครับ อยู่ในหนังเรื่องนี้ด้วย นี่ครับสามสี มาของหม่อมคึกฤทธิ์นะครับ ก็ยังอยู่ใน บ้านของหม่อมคึกฤทธิ์ปราโมชนั่นแหละครับ ก็อย่างที่บอกนะครับค่อนข้างเยอะวันนี้คัดมาแต่ว่า ฉากไหนที่คุยกันนานๆผมจะเน้นเป็น location นะครับเพราะว่าบางทีบางท่านนี้ ไม่ทันแล้วก็ ส่วนใหญ่แทบจะไม่เคยเห็นภายในบริเวณรั้วบ้านนะครับว่า มีอะไรบ้างจัดบ้านแบบไหนเห็นมีปืนกระบอกโตๆปืนโบราณอย่างนี้นะครับ พวกเราเป็นคนนอกก็อาศัยดู จากหนังเรียกครับที่เข้าไปถ่ายทำนี่ครับดูครับบริเวณบ้าน สมัยแต่ก่อนนี่บ้านของผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีอันจะกิน ก็ต้องทำบริเวณบ้านมีสวน นะครับ เป็นบริเวณบ้านที่กว้างๆนี่ครับดูครับปืน จัดแสดงปืนโบราณ นี่กำลัง คุณจันทนี ดูปืนครับ ปืนโบราณจัดแสดง ปัจจุบันนี้เขาอยู่กันอยู่คอนโด <laughs> ก็ไม่มีบริเวณพื้นบ้านพื้นที่ แบบนี้แล้วนะครับ ก็ทำคลิปนี้เอาไว้นะครับเผื่อ เห็นว่าหนังสือพิมพ์สยามรัฐที่ หม่อมคึกฤทธิ์เคยเขียนก็จะปิดตัวเองไปแล้วด้วยนะครับ เผื่อบางท่าน นึกถึงหม่อมคึกฤทธิ์นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับภาพยนตร์เคยแสดงหนังฝรั่งนะครับ Ugly American ก็เป็น แล้วก็เขียนวิจารณ์หนังอย่างที่บอกนะครับให้ บ้าน หนังสหมงคลฟิล์มนี่ถ่ายผู้แทนนอกสภาก็ไปถ่ายนะครับแต่ว่าเป็นสั้นๆอย่างที่บอกเรื่องนี้นี่ประตูนะครับประตูที่เข้าบ้านนะครับ ก็เรียกว่าครบ ประตูเข้าเดินในบ้านนะครับขึ้นกระไดบ้านนะครับ ก็เป็นอาณาบริเวณของ บ้านซอยสวนพลู มาดูอีกฉากหนึ่งนะครับรถโบราณ สมบัติขับรถผ่านนางเอก ข้ามสะพานนี่ผมยังดูไม่ออกนะครับว่าเป็นพระราม6หรือว่าสะพานอะไรนะครับ แม้เขาถ่ายแคบด้วยนะครับ แต่ว่ามีบ้านเรือน จะว่าเป็นสังฮี ก็ดูยังไม่ออกนะครับแล้วก็ไป จอดคุยกัน <laughs> หนุ่มสาวเมื่อปี 2524 ขับรถไปจอดคุยกันที่ทุ่งนาที่ มีต้นตาลสูงๆ เป็น background นะครับ ที่ไหนล่ะครับ ต้นตาลเยอะนี่ ต้องเมืองเพชรแต่วันนี้ผมว่าไม่ใช่อาจจะอยู่แถวปทุมธานีก็ได้นะครับ เพราะว่าไม่ต้องไปไกลนะครับ เดี๋ยวเสียค่าใช้จ่ายเยอะ ดาราก็ไม่ต้องเดินทางเหน็ดเหนื่อย ก็ถ่ายฉากเดียวสั้นๆแค่นี้แหละครับนั่งคุยกันแล้วก็นั่งกลับ นี่ครับ ออกจากบ้านซอยสวนพลูมานะครับมาที่นี่เห็นไหมครับมีรถบรรทุกวิ่ง ส่วนจะปทุมธานีนะครับ มากกว่านะครับ จากนั้นก็จะมีอีก location หนึ่งนะครับ ก็คือที่นี่แหละครับท่าอากาศยานกรุงเทพ หรือว่าสนามบินดอนเมือง เมื่อ 44 ปีที่แล้วนะครับนี่เขาเอากล้องไปถ่าย คนที่รอขึ้นเครื่องบิน ไม่รู้ว่ามีการถ่ายหนังคุณเชิดนี่ทำหนังแบบหลบๆไว้หน่อยนะครับกล้อง แล้วตรงไหนที่ จะถ่ายจริงๆค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง มาส่ง ลูกนะครับลูกปลาไหล ดูหน้าแล้วเหมือนลูกสมบัติจริงๆนะครับเดี๋ยวผมจะจำผิด ตัวเล็กๆนี่แหละครับ อาจจะเป็นลูกชายสมบัติ ก็มาถ่ายที่ สนามบินเขาเรียกสนามบินดอนเมืองนะครับชื่อทางการก็ ท่าอากาศยานกรุงเทพจบแบบนี้แหละครับ จบแบบ พ่อปลาไหลก็ สอนลูกให้เป็น ลูกปลาไหล นี่ครับ สาวๆเดินมา ใช่ไหมครับลูกสมบัติ <laughs> ผมไม่แน่ใจนะครับ กลับไปดูชื่อที่ไตเติ้ลอาจจะมีนะครับ นี่ครับเดินไป บอกว่าที่เมืองนอกมีแบบนี้เยอะลูกก็เลย ยอมที่จะไปเมืองนอก นวรัตน์ก็เลยบอกว่านี่แหละ ลูกปลาไหลชัดๆหนังก็จะหมดอยู่แค่นี้แหละครับสำหรับเรื่อง พ่อปลาไหล